เออ เออ ยังย่ำฝ่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านที่วาราตรี มีดอกไม้สีแดงทัดหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าซาไก ปากนั้นแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขาน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน โอ้เจ้างอร้อนแรงเจ้าออกจากป่า มุ่งสุภาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง เรื่องลือชมนะเจ็ดที่ลา งามดังนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายไรหัวเมือง คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันเชอ แต่แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจ และคนสุดท้องแม่รจนาเชย ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นงอเป็นทอง เสียงมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครอง ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทอง ถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนาเอ๋ย เออ เออ โอ้เจ้าหมอร้อนแรมจะออกจากป่า ทุ่งสุภาราเพื่อเสียงคู่จากโลกเจ้าเมืองเรื่องลือชมนางเจ็ดที่นางามดังนางฟ้าแข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมืองคิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันเชย เชย แต่แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจและคนสุดท้องแม่รจนาเธอเอ๋ย ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นงอเป็นทองเสียงมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉัน จะมอง มองแค่เธอ รจนาเอ๋ย เออ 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 ขอบคุณครับนะฮะขอบคุณน้องๆด้วยครับสวยไหมแม่ สวยงามมาก วิจิตรเลยล่ะ นะฮะ วันนี้ก็เปลี่ยนชุดนะ
จ้า หล่อมาก
โอเคไหม
หล่อ
เหมือนกำนัน เหมือนอบต อะไรนะ เอาในอำเภอมาอีกแล้ว เหมือนทุกอย่างแต่ก็ชอบปะล่ะ
ขอยืมกลับไปบ้าน
ชอบก็จบ อ่า นะฮะ แน่นเหมือนกันไหม เปลี่ยนชุดหน่อยไหม อ้าวน้ำมาอีกแล้ว นี่ยังแต่แรกยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยเนี่ยเติมเรื่อยเติมเรื่อย ไม่มีสาวแล้วไงอาจารย์สาวน้ำไหมนะ ขนมจีนนะ ชุ่มคอ ช่วงนี้เราต้องประหยัดอะไรใช้ร่วมกันแล้วก็ใช้ไปก่อน ขอเปลี่ยนชุดแป๊บ
โอ้โห ข้างในด้วย อยากดูจริงๆอาใส่แพมเพิร์สป่ะเนี่ย ใช่เหรอ
เธอ
ใช่เหรอ
เพลงเนี่ยมาชุดแบบเออ ต่างไปไปเรนนี่แล้ว ตัวแมนซะแล้ว ชอบเหรอ อีกสักทีไหมนะ
เออ อันช้าช้าอันช้าช้า
ช้าๆใช่ไหม
ยังไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายนะตั้งกล้องอ่ะ
โอเคเอาเลยเอาโลกอันหนึ่งสองสาม
ก็แค่นั้น
น่ารักที่สุด น่ารัก
โอเคนะสาแก่ใจแล้วนะ
โอเค
อ่าร้องเพลงกันเถอะ
เออ
คุณแม่ท่านนี้ไฟสีเขียวโล่นะเหมือนหนังผีเลยนะ มันว่าเข้าหน้าให้ตกใจเลย อืม